เอาละครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำเมนูน้ำยากะทิปลาช่อนครับ แล้วก็ใส่ตีนไก่ ใส่ลูกชิ้น เอาไว้ต้อนรับแขกและกินกันหลายๆคนครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีทำด้วยกันนะครับ เมนูนี้ไม่ยากจริงๆครับ รสชาติได้ดั่งใจมากไปทำด้วยกันดีกว่าครับ เอาละครับทีนี้เรามาต้มปลาช่อนกันครับ เริ่มต้นที่ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ลงได้เลยครับกับปลาอินทรีนะครับ วันนี้จะใช้ปลาอินทรีเค็มแทนปลาร้านะครับ สองชิ้นจัดปะตามด้วยปลาช่อนครับ วันนี้หัวปลาช่อนกับพุงปลาช่อนเนี่ยเราจะแยกไปต่างหากนะครับ เอาไว้ทำต้มยำครับ ตามด้วยเบื้องล่างของไก่นะครับ ตีนไก่ฮะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ น้ำยาปลาช่อนเนี่ยใส่ตีนไก่ได้ครับ กระชับรสชาติตอนนี้ได้เลยครับหนึ่งก้อนเก๋ๆครับ ทีนี้ก็ต้มปลาให้สุกนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเนื้อกันครับ
เอาละครับมาถึงในทุ่งเหมือนเดิมนะครับแผนกการตำครับเราก็จะมาโขลกพริกแกงครับน้ำยาขนมจีนเมื่อเรามีพริกแกงดีๆอย่างนี้นะครับเริ่มจากใส่กระชายครับตำให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเราตำกระชายละเอียดเราก็จะมาใส่พริกแกงเผ็ดนะครับนี่ครับพริกแกงเผ็ดของเรา ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เมื่อพริกแกงของเราเข้ากับกระชายนะครับเราก็จะใส่เนื้อปลาครับเนื้อปลาช่อนที่ต้มสุกไว้ครับจะไม่ใส่หนังนะครับเพราะหนังมันจะทำให้ให้มีความดำครับ แล้วก็ตำให้เข้ากันเลยครับ เอาละครับพอเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ
เอาละครับเจ้าทุ่งโขลกพริกแกงเสร็จแล้วครับผมทีนี้ก็ลงเลยครับพริกแกงเผ็ดนะครับผสมกระชายแล้วก็เนื้อปลานะครับลงไปในน้ำต้มนี่แหละครับน้ำต้มปลานะไม่ต้องทิ้งนะครับน้ำต้มปลากับน้ำต้มขาไก่ <laughs> นี่เลย แล้วก็เติมได้เลยครับกับกะทินะครับวันนี้ผมใช้กะทิกล่องนะ น้ำรักสักหน่อยนะจ๊ะ แล้วทีนี้เราก็เพิ่มกระชายสักหน่อยนะครับเป็นกระชายหั่นฝอยทุบๆนะครับ ตัวนี้นะครับชอบมากนะครับ มีประโยชน์ต้านโควิดนั่นนะ <laughs> ไม่รู้ต้านได้จริงหรือเปล่าแต่ผมชอบกระชายเยอะๆนะครับทีนี้ก็รอเดือดครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันครับผมเวลาตั้งไฟไปนะครับก็หมั่นคนนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวก้นหม้อจะไหม้นะครับเริ่มเดือดแล้วครับทีนี้ก่อนจะปรุงรสก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังใด อืมมีความเค็มนะครับจากปลาอินทรีนิดหน่อยละ ปรุงรสง่ายมากครับเพิ่มความเค็มอีกนิดนึงนะครับด้วยน้ำปลานะครับ สองช้อนนะครับกะทิกล่องจะไม่ให้ความหวานนะครับเราเพิ่มได้ครับนิดหน่อยนะจ๊ะน้ำตาลปี๊บลงไปนะครับถ้าเป็นกะทิสดบางคนเขาจะไม่ใส่น้ำตาลปี๊บเลยนะแต่เราใช้กะทิกล่องนะฮะเพิ่มน้ำตาลสักหน่อยเราก็ทำน้ำยาปลาช่อนไปนะครับส่วนคุณอาทองย้อยก็คุยกับญาติครับวันวันนี้ญาติมาหาเอาละครับปรุงรสแล้วเราต้องซิมอีกสักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังใด อื้อหือความเค็มความหวานเล็กๆพอดีแล้วครับผมนี่ฮะ ใสๆปะ เมื่อได้รสชาติที่เราชอบแล้วทีนี้ก็ลงเลยครับบาทาไก่นะครับ <laughs> ของชอบของผม ทีนนะครับทีนไก่ แล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นหมูครับวันนี้เป็นลูกชิ้นหมูนะเป็นลูกชิ้นหัวนมนะจ๊ะ อื้อหือน่ากินมากจริงคุณกลิ่นหอมกระชายอ่าลูกชิ้นของเราสุกแล้วครับนี่ครับ โอ้โหท่านผู้ชม อื้อหือน่ากินมากเอาละครับเสร็จแล้วครับไปจัดจานกันดีกว่าครับเสร็จแล้วครับนี่ครับกับน้ำยาปลาช่อนนะครับผมว้าวสะใจต้องใส่ลูกชิ้นนี่แหละครับ <laughs> คุยกันสนุกเลยครับคุณแม่ <laughs> นี่เลยเลี้ยงแขกนะครับโอเคเรียบร้อยป่ะกินขนมจีนน้ำยาปลาช่อนด้วยกันครับเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูง่ายๆวันนี้นะฮะน้ำยาขนมจีนครับเป็นน้ำยาน้ำยากะทิปลาช่อนนะครับ กินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง
ไม่ใช่กินข้าวสิกินขนมจีน
<laughs> ใช่ใช่กินข้าวปุ้นข้าวปุ้น
<laughs> ครับกินข้าวปุ้นด้วยกันนะครับ
โอเคเลย
กินข้าวปุ้นด้วยกันนะคะนะคุณหนู
อ่ะธีรพัฒน์
กินขนมจีนด้วยกันนะครับ
ครับภาษาเหนือเรียกว่าข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้นด้วยกันนะคะ
<laughs> เปิดไว้ลูกเปิดไว้อ่ะตักให้คุณแม่ก่อนนะครับ
เอาตัวน้อยนะเดี๋ยวเผ็ด
จ้ะจ้ะ
กินไม่ได้
แล้วก็วุฒิชัย อ่า ช่ำๆเนาะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญนะมีลูกชิ้นหมูลูกเล็กๆแถวที่บ้านเขาเรียกว่าลูกชิ้นหัวนม
กินขนมจีนด้วยกันนะหนูเอ้ยยาปลาช่อนอร่อยอร่อย
จ้า หมูแมลงวันเยอะจริงๆช่วงหน้าร้อนนะครับ
อืม
สิ่งสำคัญของผมสไตล์ผมนะครับพริกป่นขาดไม่ได้
นะ
นิดนึง
อืม ยังไม่เผ็ดยังไงนะ
ผมว่า ผมชอบรสจี๊ดจ๊าดมากกว่านี้นิดนึงนิดนึงเมนูนี้นะครับทำไม่ยากนะครับถ้ามีเครื่องแกงดีๆแล้วเนี่ยเพิ่มแค่กระชายนะครับแล้วก็เป็นเมนูรวมญาตินะครับนอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ขนมจีนเนี่ยเป็นเมนูรวมญาตินะ ผักอีตูจับซะหน่อย ไม่ใช่ผักลุงตู่นะครับ
หมอก็บอกให้กิน
หืม
มาก่อนแม่กินเรื่อยทุกทุกวันนั่นน่ะ
ครับ
กินน้ำพริกกิน
อืมอร่อยไหม
ไม่เอาเคี้ยวไม่ออก
อืม
<laughs> ก็ติดคอ
อืมช่ำๆไปเลยท่านผู้ชมอ่าวุฒิชัย ลูกชิ้นหน่อยครับ
ครับ
เผ็ดไหมลูก
เผ็ดนะ
ไม่ค่อยเผ็ดครับ
ไม่ค่อยเผ็ดเนาะถ้าเผ็ดก็นี่ นิดหน่อยดับเผ็ดนะครับถั่วพลูนะฮะแล้วก็แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือไข่ต้มนี่ ดับเผ็ดได้ดีอาจิรพัฒน์วันนี้ไปไหนมาครับ
ไปสีข้าว
สีข้าวแล้วก็หนูทำอะไรต่อ ไปเล่นน้ำที่คลองมาปะ
ไปครับ
ไปกับใครอ่ะ
ไปกับไอโบครับ
อืมไปเล่นเขามาเหรอ
ครับ
นี่ไงข้างหลังนี่ไง
ครับ
ซื้อมาเนี่ยจะได้แช่น้ำกัน
ครับผม
แต่ช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆครับท่านผู้ชม บ้านใครมีพื้นที่พอนะครับซื้อปูไว้ให้เด็กๆเลยแช่น้ำ นี่ครับของโปรดนะฮะบาทาไก่ วันนี้ย้ายมานั่งกินข้าวตรงนี้ครับเพราะตรงนู้นร้อนมากจริงๆนะครับท่านผู้ชม
ร้อนเกินจัดเลย
ร้อนมากจริงๆครับ ส่วนนี้ครับช่วงนี้มะม่วงสุกออกเยอะนะครับพี่แอลก็เลยทำส้มแผ่นไว้เนี่ยครับ อร่อยเชียว ถ้าไม่รีบทำส้มแผ่นนะครับมะม่วงที่มันสุกๆเนาะ
อืม
มันก็จะเน่าเสียเนาะ
มันก็จะเน่าเสีย
เราก็รีบปอกแล้วมากวนๆแล้วก็ไปทำส้มแผ่นกิน ในการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งที่ตลาดไซงามมีขายเพียบเลยส้มแผ่นตอนนี้ <laughs> เพราะทุกบ้านก็มะม่วงสุกหมดอะ เอาละครับกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับเมนูรวมญาติวันนี้ น้ำยาขนมจีนนะครับแต่ว่าใส่ปลาช่อนนะครับแล้วใส่ตีนไก่หน่อยนึงแล้วก็ใส่ลูกชิ้นจะเป็นลูกชิ้นปลาหรือลูกชิ้นหมูก็ได้ใส่ได้เลยครับถ้าเกิดชอบนะครับ ถ้าใครมีเวลานะครับอย่าลืมนะฮะ ขอให้มีพริกแกงดีๆนะครับทำง่ายเพิ่มกระชายลงไปการเพิ่มกระชายมันเหมือนแกงคั่วนะแม่เนาะ แต่เราก็มาทำน้ำยาขนมจีนได้
ได้
จะใส่ปลาอะไรก็ได้นะครับปลานิลนะครับปลาทับทิมนะครับปลากระป๋องเอ่ยเนาะ
ได้ทั้งนั้นแหละปลากระป๋องก็ได้
ปลาทูแล้วแต่
ปลาทูก็ได้
<laughs> ใครมีงบประมาณเยอะหน่อยจะใส่เนื้อกุ้งสับลงไปด้วยก็ได้นะครับอร่อยดีนะฮะ ง่ายๆสไตล์เรา เมนูนี้กินผักได้เยอะ อืมงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับนายแทนและครอบครัวเรานะครับงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืมคุณแม่จ๋า
สวัสดีจ้า
ครับผม
คุณหนูหนู
จ้ะค่ะวุฒิชัย
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เอ๊ะอะไรอีกนะ
อย่าลืมติดตามเด็กชายวุฒิชัยนะครับ บ๊ายบายครับ
<laughs> โอเค
เออ
เริ่มเก่งเริ่มเก่ง
โอเคโอเค
อาธีรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
โอเคสุดยอดเยี่ยมมากอย่าลืมไปทำกินนะครับเมนูนี้อร่อยจริงๆนะครับ แซ่บ อืมกินผักก็เยอะ แล้วก็สำคัญลูกชิ้นหัวนมด้วย